มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น็อตกองสลากพลัสเคลื่อนไหวหลังถูกปปงอายัดทรัพย์ เนื่องจากนายวิทยา นีติธรรม ผู้ช่วยเลขาธิการปปง และโฆษกประจำสำนักงานปปงแถลง ยึดอายัดทรัพย์ เจ็ดสิบ คดี ทรัพย์สินกว่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท โดยหนึ่งในนั้นก็คือนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตกองสลากพลัสกับพวกรวมแล้ว สี่สิบเจ็ด ราย เงินสดเงินในบัญชียานพาหนะที่ดิน ฐานจัดให้เล่นพนันออนไลน์ และมีพฤติกรรมการฟอกเงิน เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ นายวิทยาหรือว่าน็อตนั้นได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมชี้แจงว่าสำหรับข่าวนะครับเป็นคดีเก่า สองแปดแปดทับสองห้าหกห้า และ หกทับสองห้าหกหก ซึ่งเป็นคดีเดิมที่เคยโดน ดี เอส ไอ อายัดไว้ตรวจสอบอยู่แล้ว เรื่องน่าจะพึ่งถึงปปงครับ ไม่กระทบกับปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ